วิธีสำรองไฟที่ดีที่สุดก็คือให้แต่ละบ้านเนี่ยที่ต้องการใช้เขาผลิตไฟใช้เอง ถ้าผลิตไฟใช้เองหมดก็ไม่ต้องสำรองเยอะขนาดนั้น ไม่กระทบเยอะขนาดนั้น การสำรองก็น้อยลง ค่าไฟก็ถูกลง แถมชาวบ้านเนี่ยที่ติดโซล่าเนี่ยก็ได้ใช้ไฟเองเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีตัวโซลาร์แผงนะครับถูกมาก ถูกมาก ติดตั้งเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเราทำครบวงจรพอกฎหมายนี้ออกมาไม่ต้องไป เล่ขอใบอนุญาตเยอะแยะเต็มไปหมดยุ่งยากเนี่ยจะทำติดโซล่าทีเดียวเนี่ยต้องไปขอ 5 หน่วย ทั้งหมดนี่เคลียร์ออกหมดทะลุออกหมดทะลวงออกหมดนะครับ แล้ว ท่านหัวหน้าก็จะใช้กองทุนอนุรักษ์พลังงาน มีทุนส่วนหนึ่งมาอุดหนุนให้ติดตั้ง ช่วยติดตั้ง 3. ให้ กระทรวงกับสวทช ไปออกแบบ เซ็ตโซล่าบวกพวกอินเวอร์เตอร์นะครับแบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์สำหรับใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรือนเนี่ยนะครับขนาดเล็กในราคาที่